ที่ไทย HIS เนี่ยนะครับ หลังจาก sign in เข้ามาก็สร้างโปรเจกต์แล้วเนี่ย เข้ามาในโปรเจกต์นี้มี EzForm นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาดูคุณลักษณะหนึ่งของ EzForm ที่นอกเหนือจากสร้าง แล้วก็มีเครื่องมือ อทั้งหมดในการจัดการฟอร์ม ตามที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ยังมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ถือได้ว่าเป็นหัวใจ ของการนำฟอร์ม มาใช้ ในทางด้านพวกการวิจัยทางด้านการให้บริการรักษาพยาบาลนะครับ ระบบสารสนเทศในโรงพยาบาลนี้จำเป็นมาก คือ ไม่เพียงแค่เอามาเพื่อสร้างหน้าจอ ในการนำเข้าข้อมูลประมาณนี้เท่านั้นนะครับ แต่จะเอามาเพื่อคำนวณ นะครับคำนวณค่าอะไรต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ น้ำหนัก ส่วนสูง ดัชนีมวลกาย Body Mass Index เนี่ย ที่จะ เข้าไป ใส่น้ำหนักยกตัวอย่างเช่น ใส่น้ำหนักเข้าไป ใส่ส่วนสูงเข้าไป แล้วได้อย่างนี้เลยอย่างนี้นะครับ หรือว่า จะให้ไปเปิดฟอร์ม ถ้าเกิดว่าต้องไปสกรีน เบาหวานก็ไปเปิดฟอร์มเบาหวานต่อ หรือ อ ถ้าจะให้ไป hypertension นะครับ screen for hypertension คลิกตรงนี้ไปมันก็จะเปิดฟอร์มนั้นขึ้นมาเลย ซึ่งเป็นฟอร์มที่แยกไปต่างหาก อันนี้ก็จะ จำเป็นจะต้องมีการ ใช้ ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ใน EzForm เพื่อการดังกล่าวนะครับ ก็เลย จะให้เห็นภาพเป็นลำดับ ในคลิปนี้นะครับ ในภาพรวมเนี่ยจะให้ดูก่อนว่า ใน EzForm ฟอร์ม ง่ายๆแบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างที่จะให้เรา ไปจัดการ ทั้งเรื่องหน้าตานะครับ เรื่องหน้าตาก็คือเวลาคลิก Preview ขึ้นมาแล้วเป็น Pop up เนี่ย ให้ผู้ใช้เข้าทำงานนี่นะครับ ให้เป็นแบบไหนที่ที่ จัดการได้โดย add-on script นะครับ นั่นคือเรื่องของ user interface แล้วก็มีที่ไหนบ้างที่ใส่สูตรคำนวณเข้าไป แล้วมีที่ไหนบ้างที่เขียนเสริมนะครับที่ให้ไปเปิด ฟอร์ม นะครับ พวกนี้จะต้องมีการเขียน เป็น add-on script นะครับ เป็นเป็นโปรแกรมเล็กๆ เสริมเข้าไป ก็ ที่อันดับแรกนะครับ การ การคำนวณส่วนมากฟอร์ม EzForm เนี่ย เราเราจะคำนวณ นะครับ เยอะค่อนข้างเยอะ หลายๆ หลาย ๆ เรื่องเนี่ย อาจอาจจะต้องคำนวณหลายหลายสูตรด้วยซ้ำนี่นะครับ เพราะนั้น ฟอร์มทั่วไปเนี่ยเราจะไม่จะจะไม่จะไม่เอื้อให้คำใส่สูตรคำนวณ ได้มากนัก แต่ก็ยังมีให้ทำได้นะครับ ส่วนแรกก็เลยจะเป็นเรื่องของเนี่ยครับ การคำนวณอย่าง body mass index เนี่ย คือเมื่อไปถึง ข้อนั้นนะครับ เรามา เลือกที่ advanced setting เนี่ย นะครับ คำ ประเภทคำถามที่เป็น text box นี่จะมีพวกนี้อยู่ Calculator นี่แหละครับ คือการคำนวณในข้อนั้น อันนี้ก็จะเป็นการใส่ สูตรคำนวณซึ่งเป็นเป็น math function นะครับ ที่มี help อยู่ตรงนี้ละ ทั้งหมดอยู่ที่นี่เนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ คือถ้าเอาตรงนี้ออกก่อนเนี่ย เขาจะมีตัวอย่างให้อยู่แล้วว่าเอาชื่อตัวแปรนะ นะครับ ชื่อตัวแปรอยู่ในวงเล็บปีกาเนี่ย เอามาบวกลบคูณหารกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สูตรที่อยากคำนวณ ส่วน ใน help เนี่ยคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมีก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ครับ ว่าที่ใช้บ่อยๆนี่นะ ก็พวกนี้ มีทั้งตัวฟังก์ชันคำอธิบายและก็ตัวอย่าง เพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะคำนวณ บี เอ็ม ไอ นะครับ หรือ Body Mass Index สิ่งที่มีอยู่ในใจก็คือสูตร สูตรก็คือน้ำหนัก เป็นกิโลกรัม หารด้วยความสูงเป็นเมตร ยกกำลังสอง เมื่อสูตรมีอยู่ในใจเช่นนั้นเนี่ย สิ่งที่จะต้องดูก็คือ ตัวแปร ชื่ออะไร นะครับ ตัวแปรชื่ออะไรก็อยู่ที่นี่ show variable เนี่ยก็จะเห็นตัวแปร ก็เอาตัวแปรมาใส่ปีกกาแล้วก็เข้าสูตร นะก็จบนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ก็ทำอะไรได้เยอะอยู่ อันนี้จะทำให้ตัวเลข ที่ ที่ใส่เข้าไปตรงนี้มันคำนวณแบบอัตโนมัติให้เดี๋ยวนั้นเลยในช่องนี้ อันนี้ไม่ต้องไปทำที่อื่นนะครับทำที่ ข้อคำถามที่เป็นตัวแปรเพื่อเก็บเอาผลการคำนวณ นี่คืออันแรกนะครับ อันที่สองกันนี้ครับ อยู่ที่ form settings นะครับนี่ที่ที่ form แต่ตะกี้นี่เป็นเรื่องของ item setting นะครับ นะครับ ที่เป็น advanced แต่คราวนี้มา form setting อยู่ที่ form ก็คลิก setting ใน setting เนี่ยจะมีที่อยู่ของ add-on script อยู่ สอง ที่ ที่หนึ่งก็คือ add-on script เลยนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือที่ form event ตัว Add-on Script เนี่ย คลิกเข้าไป ผมคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ คือจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อคำนวณ บี เอ็ม ไอ นี่แหละนะครับ แต่จะมาคำนวณที่นี่แทนในข้อคำถาม ด้วยเหตุผลของถ้าเกิดบางกรณี เราจำเป็นจะต้องมีการคำนวณที่ซับซ้อนกว่าสูตรนะครับ เช่นการเอาเขาเรียกว่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยครับ การทำงานของไตเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเพศชายเพศหญิง อย่างเงี้ยครับ มันจะต้องมีการคำนวณไม่ใช่เพียงแค่ในข้อ แต่คำนวณตรงเนี้ยเพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขเพศหรืออะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น อันนี้ก็เป็น add-on script นะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้ jQuery นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ตรงเนี้ย หรืออาจจะใช้ตัวอื่นเสริม อันนี้ก็คือเปิดเปิดให้ที่จะ add on เข้ามาได้ นั่นอันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นสคริปต์ก็จะเป็น form event นะครับ form event ก็จะส่วนมากก็จะเป็นลักษณะที่ไปถ้าจะเป็นคำนวณก็คือคำนวณที่ซับซ้อน หลังจากที่ submit form นี้ไป มันจะเอาไปร่วมกับฟอร์มอื่น หรือไปอ่านฟังก์ชันอื่น ซึ่งซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เพราะไปแตะกับ Database ขนาดใหญ่บาง Database อย่างเงี้ยครับ ที่เอาค่ามันมาคำนวณด้วยเนี่ยก็จะใช้พวก Ajax นะครับในการส่งค่า return ค่าจากตรงนี้เข้าไปสู่ฟังก์ชันที่ซับซ้อน คราวนี้เดิมทีส่วนมากก็จะเป็นเข้าไปสู่ฟังก์ชันที่เขียนไว้ในตัวตัว System นะครับ หรือ Hard Code แต่ตอนนี้เราจะมีตัวฟังก์ชันที่ส่งไปส่งไปฟังก์ชันที่อยู่ใน Easy Flow นะครับ เราก็จะตามได้หมดว่าค่านี้ส่งไปที่ flow ไหน แล้ว flow นั้นมีการคำนวณยังไง เป็นต้นนะครับอันนี้อย่างง่ายนะครับที่เราจะให้เห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยกก็จะเป็นการแค่เปิดฟอร์ม เปิดฟอร์มเฉยๆ เปิดฟอร์มตามเงื่อนไขว่าถ้าหากไปสกรีนสำหรับเบาหวานก็ต้องอเปิดฟอร์มนี้ ความดันก็ต้องเปิดฟอร์มนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง after save ตอนนี้ผมผม disable ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่คลิกกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดเป็นเรื่อง add on script นะครับ โดยสรุปนะครับ ใน Easy Form มี add on script อยู่ หนึ่ง ภายในตัวแปร อันนี้ใช้สำหรับการคำนวณอย่างง่ายเพื่อให้ได้ค่าของการคำนวณเลยนะครับ สอง ในระดับฟอร์มอยู่ที่ setting แล้วก็ add on script นะครับ อันนี้ก็คือเอาหลายข้อมูลจากหลายข้อ หรือแม้กระทั่งมาจากฟอร์มอื่นนะครับ ซึ่งเราอาจจะ reference มามาแสดงที่ฟอร์มนี้เพื่อการคำนวณให้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ form event ซึ่งส่วนมากจะเป็นเรื่องของที่ซับซ้อนขึ้น ซับซ้อนเพราะไปเกี่ยวข้องกับหลายฟอร์ม แล้วก็เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันที่สลับซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยจะค่อยดูเป็นลำดับในรายละเอียดครับ